สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจของวันที่สี่นะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับฮานอยก็คือหวยเวียดนามนะครับจะออกทุกๆวันเวลาสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นของทุกวันทุกวันเลยช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเป็นหลักนะส่วนท่านใดจะนำไปใช้ในการลงทุนหรือทำอย่างอื่นก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีนะครับชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็รุ่นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดถูกใจด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ ร่ำร่ำรวยๆมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ เหนื่อยเลย <laughs> พูดไวลิ้นพันกัน <laughs> ขอขอบพระคุณนะครับอ่าเราก็มาชมเลยนะเมื่อวานนี้มันออกอะไรวะอ่า ไม่เป็นไรอ่าค่อยว่ากันใหม่ อ่าครับ มาชมกันเลยนะ อ่าเราก็มาชมกันเลยอ่า จดทันนะครับจดทันนะอ่าครับก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับของวันที่สี่นะครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้กิจนะครับช่วงเย็นๆนะครับสวัสดีครับ